ราชาแดนรกร้างตอนที่ 16 ดูเหมือนว่ากลิ่นอายจากทางฝั่งหมิงซาจะหายไปแล้ว แบบนี้ข้าก็วางใจได้แล้ว หมิงซาที่ไร้สมองคนนั้นยังกลายเป็นนักฆ่าที่เป็นอันดับหนึ่งของนิกายเราได้อีก นั่นก็หมายความว่า โชคชะตาช่างเล่นตลกจริงๆ เมื่อตะกี้ข้าเกือบโดนนางตบตายไปแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าตอนนี้นางจะจมดิ่งเข้าสู่การหลับไหล นี่คือโอกาสทองของข้า ข้าจะกลืนกินจิตสำนึกของนางและยึดครองร่างกายนี้ ถ้าอย่างนั้นข้าขอไม่เกรงใจล่ะ นี่มันอะไรกัน ทำไมในห้วงทะเลวิญญาณถึงมีพวกหนอนแมลงอย่างนี้อยู่ได้ นางยังมีจิตสำนึกอีกทางได้ยังไงกัน แถมจิตสำนึกนี้แข็งแกร่งมาก น่ากลัวจริงๆ ความรู้สึกที่ได้ฉีกกระชากแมลงนั้นช่างสะใจจริงๆ แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะเข้าคุมร่างนี้ แม่หนูคนนี้คงจะรสชาติดีจริงๆ ถึงจะกินแล้วเสียของไปบ้าง แต่ถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวเจ้าเอง แล้วศิษย์น้องอีกคนที่หนีไปเมื่อสักครู่หายไปไหนกันนะ ต้องจับให้ได้ เกิดอะไรขึ้นร่างกายข้าทำไม ข้าถูกขังมาหลายร้อยปีอยากจะยืดเส้นยืดสายให้ดีๆสักหน่อย ไม่คิดเลยว่าจะอ่อนแอถึงขนาดทนรับการโจมตีไม่ได้ เฮ้นี่คือฐานรากเต๋าของเขาอย่างนั้นเหรอ ขอดูหน่อยสิว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่ มือนี้ดูแล้วทำไมคุ้นๆจังเลยแฮะ นี่คือฐานรากเต๋าของนักบวชร้อยเท้า มันคือมือซ้ายของเขา แต่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ข้าจำได้ว่าทางออกอยู่แถวๆนี้แท้ๆ แต่ทางเดินนี้เหมือนจะเดินแล้วไม่สุดสักที มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คิดแอบเข้ามาหาพวกเราแล้วจะไปไหน พระรูปนี้โผล่มาจากที่ไหนกัน ที่นี่มันทางเดินเดี่ยวชัดๆนะ หรือว่านี่จะเป็นกำแพงปีศาจกัน ไม่ว่าจะเป็นมารหรืออะไรก็กินกระสุนข้าไปก่อนนะ ก่อภัยหาเรื่องใส่ตัวหาทางสู่ความตายเอง เมื่อได้ปลูกฝังเหตุแห่งความตาย ภาพลวงตา ก็ต้องได้รับผลแห่งความตาย
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ